สวัสดีครับพบกับผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้นะครับวันนี้นะครับผมพามาพบกับเจ้าตัว Tiger D4D ตัวนี้เป็นตัวหายากแล้วนะครับราคานี้เอ่อไม่ว่าถูกไม่ว่าแพงนะครับตอนนี้หารถตัวนี้ยากมากแล้วนะครับเป็นสินค้าที่หายากแล้วนะครับเจ้าตัว Tiger D4D คันนี้ปี สี่สิบเจ็ด นะครับเป็นตัว E นะครับผมพามาชมนะครับระหว่างรถ คันนี้นะครับได้ทำการทำสีมานะครับทำสีมานะครับลูกค้าผมทำสีมาดูสภาพการในการทำนะครับเขาเรียกว่าปัดนะครับ ปัดสีรอบคันนะครับมีลายมี หลายๆอย่างนะครับที่ ดูแล้วไม่สวยนะครับอันนี้เพิ่งทำสีเสร็จ นะครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับลูกค้าครับ ทำบางๆนะครับบางๆเดิมๆนะครับก็เราเราก็ได้ทำ ไว้นะครับลูกค้า ส่วนเจ้า Tiger D4D คันนี้เป็นเครื่องยนต์คอมมอนเรลนะครับปี สี่สิบเจ็ด นะครับมาดูฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายนะครับ ด้านซ้ายนะได้ด้านซ้ายด้านขวานะครับดอเดิมครับไม่มีชนท้ายนะครับไม่มีชนท้ายรถรถไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับการันตีได้นะครับ คันนี้เราเพิ่งทำการ เอาเข้ามาแล้วก็ล้างอัดฉีดนะครับฝาท้ายก็ทำสีมานะครับลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับลูกค้า มาเรามาดูฝั่งนี้นะครับ ตัวโครงรถนะครับ อันนี้อันนี้ยังมีสีกาวอยู่เลย ช่างทำสีไม่ได้เท่าไหร่อ่า ภายในนะครับ ภายใน ตัวเป็นกระจกไฟฟ้านะครับไม่ใช่มือหมุนนะครับตัวนี้เป็นตัว E นะครับ พวงมาลัยตัว E จะเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับสี โทนน้ำตาลนะครับตัวนี้แอร์เย็นเทปดังนะครับ อ่าแอร์เย็นเทปดังแน่นอนเบาะนะครับหุ้มมาตั้งแต่เขานะครับคนเดิมนะครับลูกค้าแต่เรามาดูตะเข็บด้านนี้ครับ ดูมาดูตะเข็บด้านขวานะครับด้านฝั่งขวานะครับ ด้านฝั่งขวานี่ครับหมุดเม็ดอาร์คนะครับหมุดเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบนะครับอยู่ครบ แต่ก็สกปรกเล็กน้อยนะครับอย่างนี้นะครับอ่ารถคันนี้ไม่มีความแน่นอนครับหลังคาก็สาดสีมาเหมือนกันนะครับสรุปแล้วก็เกือบทั้งคันนะครับลูกค้าคันนี้ผมสาดสีมาราคาตอนแรกก็ว่าจะขายถูกๆนะครับแต่มันก็ถึงว่านะครับเราต้องมาทำให้ลูกค้าดีกว่าลูกค้าไปทำเองนะครับ รถตัวนี้นะครับ มาดูฝากระโปรงหน้านะครับ ด้านหน้าฝากระโปรงนะครับ อันนี้กันร้อนนะครับเหลือนะครับกันร้อนเหลือ แต่ลุยหน่อยนิดนึงนะครับ มันโดนน้ำนะครับเวลานานๆไปมันก็จะเปียกกันร้อนเดิมของโรงงานนะครับผมตัวนี้นะครับรถคันนี้นะครับมีมีมีชนหน้ามานะครับลูกลูกค้ามาดูครับ ลูกค้าสังเกตดูนะครับ คานหน้านะครับไม่มีตัวเลขนะครับไม่มีตัวเลขชนนิดเดียวนะครับลูกค้าตัวนี้ชนนิดเดียวไม่ได้ชนเยอะนะครับ คานหน้าไม่มีตัวเลขนะครับ อันนี้ทำไลท์ไลท์คานมาหน้ามาใหม่นะครับ อ่าส่วนด้านซ้ายขวาซุ้มนะครับอ่ะตากล้องมาดู ซุ้มตัวนี้เดิมเดิมยังคงเดิมนะครับ ยังคงเดิมไม่มีไม่มีชน ไม่มีชนหนักแน่นอน นะครับแต่ว่าด้านหน้านี้มีแน่นะครับ อุ้ยอุ้ยนะครับตอนนี้เรากำลัง อยู่ดีๆมันก็ร่วงแล้วครับ อ่า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหา อะไรทำต่อนะครับ ส่วนฝากระโปรงฝากระโปรงฝากระโปรงเปลี่ยนมานะครับลูกค้ามาดูครับลูกลูกค้ามาดูฝากระโปรงเปลี่ยนมานะครับ จะไม่มีรอยสติกเกอร์นะครับไม่มีอะไรเลยก็คือเราเขาทำมาใหม่นะครับตัวนี้ประมาณนี้นะครับ อย่าง อย่างว่าไปนะครับรถสวยก็อีกราคาหนึ่งนะครับ รถ ไม่สวยรถมีปัญหา แล้วก็อีกราคาหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วน เจ้าตัว Tiger D4D คันนี้นะครับ มีล้อยางเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับเป็นยางสองสองห้า ห้าห้า สิบเจ็ดการขับขี่จะ ไม่เหมือนล้อเดิมของมันนะครับตัวนี้จะไม่มีล้อล้อเดิมของมันจะขับนิ่มกว่านะครับส่วนใครที่ใส่ล้อใหญ่แล้วก็จะขับยากหน่อยนิดนึงนะครับ ส่วนด้านฟิล์มนะครับตรงนี้ก็จะได้ติดฟิล์มใหม่นะครับลูกค้า ฟิล์มนี้ก็จะติดด้าน ติดใหม่นะครับ มาดูมาดูฝั่งซ้ายครับผม นะครับมาดูรอยเม็ดอาร์คนะครับลูกค้า เม็ดอาร์คนี้ อยู่ครบนะครับ ไม่มีความแน่นอนไม่มีชนหนักตีลังกาไม่มีของแถมอุ้ย ไม่มีของแถมแน่นอนครับของแถมไม่มีนะครับคันนี้ถามว่าได้โกตัวโครงสร้างได้เดิมนะครับที่ชนหน้ามานะครับท้ายไม่โดนนะครับก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งในการลูกค้าที่จะซื้อรถยนต์มือสองนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่หารถนะครับ Tiger D4D ตัวนี้อยู่นะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับถ้าอยากเป็นเจ้าของ ศูนย์ หก สอง หก เก้า หก หก สอง สอง เก้า ผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้ ตัวนี้นะครับถ้าใครติดเครดิตแบ็คลิสต์นะครับโทรมานะครับอยากได้รถนะครับอยากเป็นชื่อของตัวเองอยากฟื้นประวัติเครดิตตัวเองโทรมาได้นะครับเราจัดให้ทันทีนะครับถ้าคุณมีอาชีพณปัจจุบัน คุณทำอะไรนะครับไม่ใช่ว่านะครับ เครดิตไม่ดีแถมไม่มีงานทำแล้วออกรถมันออกไม่ได้จริงๆนะครับขอร้องนะครับมันมันออกไม่ได้จริงๆอันนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าเคย ช่วง วิกฤตเศรษฐกิจนะครับแล้วกลับมาฟื้นตัวในทีหลังภายใน สี่ห้า ปีนี้คุณมีอาชีพที่มั่นคง เราจัดให้คุณได้แน่นอนนะครับโทรมานะครับข้ามจังหวัดได้นะครับยังไงก็ขอให้ลูกค้านะครับที่นะครับติดตามอยู่ถ้ายังไม่พอใจในรถคันนี้ก็รอไว้อีกคันหน้านะครับ ผมจะรีวิวให้คร่าวๆนะครับส่วนเรื่องตัวรถลูกค้ามาดูเองก็ได้นะครับถ้ามั่นใจเดี๋ยวแอดไลน์กันมาแล้วผมจะส่งให้ทุกส่วนที่ลูกค้าอยากรู้นะครับผมท้ายนี้เดี๋ยวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ